กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม Zhevass นะครับ แล้วก็ Dead Space สอง นะครับ เปลี่ยนชุดมาแล้ว <laughs> โอเค ต่อกันเลยนะครับผม แม่โผล่มาก็ระเบิดเลยนะ โอ้โหลืมดู อืม เยี่ยม เดี๋ยวผมจำตอนที่แล้วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเล่นไปสักพักก่อน <laughs> อ่า โอเค เราต้องไปที่สถานีรถไฟนั่นเอง Tram Station เออเออเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มา มานี่ มา มา ขี้ศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วนะครับ Holy shit ไปแล้วนะครับ รู้สึกเราจะช่วยใครไม่ได้เลย อืม
Isaac!
อะไร
Isaac, over here!
ว่าไง เอายิงไหม
Who are you? It's the drugs, Isaac. They gave us drugs to make us forget.
อืม เอา
But it's all coming. I don't know what you're talking about. Why are you calling me? Isaac! Isaac, look out!
เอา ให้เราระวังอะไรลูกเอากูรู้แล้วระวังอะไรเสียงมาเลยชัดเจน อ้าวโห ของแม่งปลิวไปอย่างไกล <laughs> ก็ตัดแขนตัดขามันเหมือนเดิมนะครับ อะไร โอ้โห เอาแม่งระเบิดเฉยๆ นึกว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาอีก อะไรมันบอกมันช่วยช่วยใครไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปช่วยเอง เจอเนโคมอบอ้วก เนโคมอบห้าแตกนะ มาอีกแล้ว ไปเลย แล้วก็ปิวนะครับ <laughs> แม่เป็นภาพที่สวยงามเหลือเกินนะครับ อืม พอนะ เฮ้ย ของเต็ม เป็นไปได้ยังไง มีอะไรหรือเปล่า เจลลินกัน โอ้โห ลูกปืนแต่ละปืน <laughs> ลูกปืนแม่งน้อยมากนะครับผม อืม อ้าว power malfunction กรรม อ้าว บอก อ้าว กู stand by อยู่เลย มึงไม่ by กับกูแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ ปิว อืม เอาถือไว้รอ ผมว่ามันมาอีก นั่นไง นี่ ปิว ไม่ตายแฮะ เสียบกลางหน้าอกก็ไม่ตายเหรอ ตายไหมเล่า ตาย มาอีกแล้ว เอ้ยเอ้ย สองนัด เออ อา มอกมอก อือ reload โอ้โหแม่งเยอะ อืม อืม ปืนพัดลม ไม่มาหญิงเบา แม่งเจอปืนพัดลม เอ้าอยู่ข้างหลัง โอ้ยเวรกรรม อืมเลือดเหลืองแล้ว เอาไปกินไม่ตายใช่ไหม งั้นก็โดนแม่งไม่มีหัวแล้ว โอ้โห อืมเรียบร้อย โถ่เอ้ย อืม เติมเลือดอย่างสนุกสนานนะครับผม เอา ลูกมีสองนัดแล้วมึงจะ reload ทำไมวะตะกี้เนี่ย โอเคมีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับยาวไปยาวไป เออเสียงอะไรอะ เสียงอะไรวะ เนี่ยช่างหัวมันนะครับไปเถอะ อืม โอเค แม่งขึ้นลิฟต์อีกกี่ลิฟต์วะเนี่ย เอาทางนี้นี่วะ อะไรเนี่ย
There are necromorphs everywhere.
อืม มีโคมอบทุกที่เลย
Is the entire sprawl infected? How'd this happen?
ทำไม มัน ติดเชื้อ ได้เกิดอะไร
The marker was destroyed, Dana.
ขึ้น
I destroyed it.
You destroyed a marker, Isaac.
กูทำลาย marker ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Tiedemann built another one.
เดียน่าบอกเออมึงทำลายไปแล้วอันนึงแต่ว่า
On this station? Why?
It's powerful alien technology.
ไทแมนแม่ง สร้างขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ
Tideman wants that power.
ไทแมนมันอยากได้ alien technology นะครับ
Get to the tram. It'll take you to the Zenith Tower's transmitter.
พลังของ alien technology
Dana?
อืมเรียบร้อยโดน
Damn it.
jam signal ไปอีกแล้ว โอเค save อืม save อันที่สองแล้วกันเผื่อได้ เผื่อมีข้อผิดพลาดนะครับ เสียงเด็กร้องแฮะ เสียงเด็กร้องอ่ะ เสียงเจ้าโบ กำลังจะถามว่าเสียงอะไรวะ นี่รู้ไหมลูกปืนมันหายากโอ้ headshot โอ้โหดูสองหน้ามันโอ้โหทะลุ เกะกาวะกระเป๋าเนี่ย เอาหลุดแล้วโอเคไป อยากไปด้วยไหมมาไป เอาหาย <laughs> เอา กำผมพามันมาตะกี้มันหาย นี่คือการยิงเช็คนะครับ มันมาแล้วนี่เอ้า ว้าวเว้ยกูก็ว้าวมึงก็ว้าวว้าวกันทั้งคู่ มีอีกไหม ไม่มีก็จิ้ว เหลือสองนัด คือไม่มีของแฮะ โอเคไม่มีอะไรแต่ผมก็ยังได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่เอา malfunction อยู่เลย อ้าวน่าเสียงแบบนี้ชัดเจนนะครับ อืมมาแล้วอ้าว โอ้โห บึ้ม <laughs> มันมาอีกตัว มา โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ของมานี่ของ ของสำคัญมากนะครับลูกปืนแม่งไม่มีแล้วผมขี้เกียจคราฟด้วย ใกล้ตัวเกินไปแล้ว อืมโอเค power restore แล้วไป go หืมอะไรหยด หืมเกิดอะไรขึ้น ไอเสียกอ๋อนี่ไง เจอบุพาราตรีบ่อยจังวะเนี่ย Objective add โอเคครับก็เช็คของรอบๆก่อน โอเค นี่คือ Infector นะครับมันจะ จิ้มเข้าไปในหัวคนหรือว่าศพ เสร็จปั๊บมันจะก็จะกลายเป็น Necromorph เพราะงั้น ฆ่า Infector ก่อนจะเป็นการดีนะครับ แต่รู้สึกว่า Necromorph ก็จะวิ่งไล่ตบเรา ตายสิเฮ้ย โอเคเรียบร้อย อือเอาว้าว ปิวไปไหนแล้วนั่นมานี่ เอาแม่งลงไปในรางรถไฟซะแล้วอดได้ของเลย โอเค ต้องแฮกอะไรอีกแฮกรถไฟนะครับ เอากดผิด แฮกก็แฮกวะ โอเคครับเราถึงสถานีรถไฟแล้วเราจะทำการแฮกรถไฟ แล้วก็หนีออกจากที่นี่ ถือมาด้วยซะเลยโอ้โห ไม่ให้สู้ไม่ให้เสีย Headshot bitch Headshot ตอนตายก็ได้นะครับผม เอามานี่เอาไม่เอาเอาศพ <laughs> เอียง ไอ้พวกนี้มันตายยากเคย อย่าอย่าอย่ามาหากแถวนี้มันไม่ดีมัน ไม่ดีเออแม่เออ อะไรวะ น้ำกรดมันเหรอ โถ่เวรกรรม รู้ไหมแถวนี้ห้ามหากเออเออ เออ เรียบร้อย แม่งเลือดเหลืองเลย โอเค โอ้โอ ไปไงเนี่ยมึงไม่ใช่ไอรอนแมนนะไอซิก ชัดเจนนะครับแม่งโดดไปเฉยเลย เออ สงสัยมันไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับผมก็เลยโดดไปได้ น่าจะนะครับผมมั่ว โอเคสแมัชอีย้ำย้ำ เอามา ตูม <laughs> ตูมเดียวนอนกันทั้งคณะ ติดกระเป๋า โอ้โอโอ้โอเกิดอะไรขึ้นอีก What the hell happened ตายตาย โอเคนะครับเราทำได้แต่ยิงแขนมัน เวรกรรม แล้วกูห้อยตองแต่งอยู่เงี้ยเนี่ยนะ โอ้โหเมาส์ขยับยากมากนะครับตอนห้อย อือ โอเคยังได้อยู่ กูรู้มึงจะมาอีก อือ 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 โอกโอกแล้วโอก เฮ้ยไม่หมดไม่หมดเอ้ยว้าว อ้าวปืนผมหมดแล้ว เออ โอเค เวรกรรม โอ้โอ แลนหำแลนไอซิกแลน โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้มึงระเบิดรุนแรงไปไหมเนี่ยอย่าบอกนะกระสุนพลาสมาคัตเตอร์ผมหมดโอ้ โหเวนแล้ว
Dana, I need a new route.
What happened? I thought we lost you.
Unscheduled stop. Where am I?
How did you end up there?
อืม
Hang on.
มันก็ถามว่าเรา ไปอยู่ตรงนี้ได้
This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector.
ยังไงนะครับกูไม่รู้เหมือน กัน
Damn it! Tiedemann has your signal again.
เอา ไทแมนแฮกอะซิกแนลอเกน
Keep moving. You're very important to them, Isaac. Hold tight.
อืม
I'll contact you soon.
มันบอกว่าเราสำคัญนะครับสำคัญกับอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ลูกปืนหมดแล้วอะต้องไปซื้อด่วนๆร้านค้าอยู่หนใดโอ้โอ เด็กเปรตนั่นเอง ไม่ให้มึงหนีหรอกเด็กเอาแม่งยิงไม่ตายด้วยโอ้ เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้น <laughs> โอเคได้มาแล้วหนึ่งเพราะว่านุช แจมแมว รีโหลด แม่งมีลูกสามนัดชีวิตช่างน่าเศร้า ร้านค้าอยู่หนใด เงินมีเป็นขืบนะครับแต่ว่าไม่มีละโอ้นั่นไงเจอแล้ว เย่เออเออ เฮ้ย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  เยอะเลย อือหือเป็นไงเจอปืนนี้ บึม <laughs> บึม นะครับผมนี่เป็น คำนิยามของคำว่า โอ้ยคำว่าบ้านบึ้ม <laughs> โอเคเกลี้ยงเลยลูกปืนกู
Isaac, you're still alive.
ทอดมึงโทรมาอีกแล้ว
We can't talk. I think they're tracking our signals.
อ้าวโหหน้า มัน
Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones.
ใคร
And the bad ones. The more I remember, the more my head hurts.
มันบ่นอะไรของมันวะเนี่ย
I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac? And him. I keep seeing his face.
มันบ่นอะไรวะเนี่ย
Shit, tell me.
โอเคแม่งผมซื้อของเพลินไปหน่อยพยาบาลแม่งมาห้าหกหลอดเลย จำเป็นนะครับพลาสมาคัตเตอร์ เป็นอาวุธที่ stable ที่สุดนะครับ โอเคแปดสิบเอ็ดลูก ตกใจหมดเด็ก
Hey, Dana, who's the crazy guy that keeps contacting me?
เป็ดเฮ้ยไม่ทัน
I saw him back at the hospital.
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
Yeah? Well, why was he there? What does he want?
He's a psychopath, Isaac.
ผมได้ยินเสียง มัน
Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
อืม
Okay, I'll be careful.
ภาพลวงตาของบักทรอสที่ชอบโทรมาหาเราก็คือเด็กน้อยนะครับอีเลียนาบอก ก็เป็นผู้ป่วยเห็นภาพหลอนเหมือนเรานั่นแหละนะครับ ภาพหลอนเราก็คือนิโค แฮกอีกแล้วนะครับไอซิกแม่งแฮกแฮกตลอด <laughs> เจ้าพ่อแห่งการแฮกนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะโอเคนี่ ตอนกู รอลิฟต์อย่ามีตัวอะไรทะลึ่งโผล่มาแล้วกัน
Dana, I thought you were routing me to residential. This looks like a unitology recruitment center. Am I still on track?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers.
เราถาม ว่า เรากำลังจะ เข้าไป Unitality นะครับหรือคล้ายๆ โบสถ์
Stay sharp.
มันใช่เหรอครับมันใช่ทางมันถูกทางหรือเปล่านะครับอีเดน่าบอกเออถูกแล้วมาเหอะ อีกแล้วผมเห็นแบบนี้อีกแล้ว บึ้ม เรียบร้อยแล้ว อือ ไม่อยาก ยังไม่อยากเป็นสองท่อน ใจเย็นๆ อาจจะเห็นผม อืมปิวซะสวยงามเลยมึง เอ้าโยนพวกเดียวกันใส่ก็ตายแฮะ อืม โอเค รีโหลดได้ไหมไม่ได้ อืมอึบ ไม่ได้อีกโอเคเก็บได้แล้วไป ไปทางไหนเลยนี่ พูดอย่างกับรู้ทางนะครับ โอเคเป็นหนุ่มช่องแอร์อีกแล้ว เราก็จะบืนไป <laughs> หาชีวิตอะไรบืนนะครับผมก็นี่แหละนะครับอาการของการบืนนะครับก็คานนั่นเอง โอเค โอเคเก็บได้ เสียงอะไรวะเนี่ยมันบุ๋งบังบุ๋งบังเอาเอา อ๋อ
Okay. Whoever sees this, listen up.
อืมมันจะสอน ใช้
You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot back at them.
คินิซิสนะครับไม่ต้องสอนกูกูเก่ง แล้วเนี่ยเห็นไหม
Watch.
อ่าโอเค
Watch.
นี่ ไปทางไหนวะ ทางนี้ อน เสียงอะไรว่าดังชิบหายเลยเนี่ย โอเค อัปเกรด อัปเกรด มี power nodes อยู่สองอัน damage ละกัน โอเค ตามด้วยการ save เอา chapter สามแล้วเหรอ <laughs> เอาผมเล่นผ่าน chapter สามแล้วเหรอเนี่ย ยี่สิบสี่ โอเค เอาไปอีกสักแป๊บก็ได้นะครับ เจออีกสัก save หนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน standby โอเค ไป อะไรไร้สาระนี่ รู้สึกจะซื้อพยาบาลมาเยอะเกินไปนะครับ นั่นไง ไม่ได้กิน อือ อือ ใกล้เกินไปแล้วโว้ย อือฮึ อยู่นะครับ ศัตรูแม่งจะเยอะไปไหน Entering Zero Gravity โอเค เปิด เอาไม่เปิดอ่ะ เปิด ทำไมไม่เปิดวะ โอเค <coughs> ผมล่อนลงเร็วเกินไปนะครับ มันยังอธิบายไม่เสร็จแต่ผมล่อนลงแล้ว ประตูมันเลยไม่เปิด อย่าบอกว่าเราต้องมุดท่อนี่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นห้อง ไม่ได้นะครับ ต้องซอกให้ครบนะครับ เหมือนผู้หญิงเดินช้อปปิ้งนั่นแหละนะครับ เราเวลาเราเล่นเกมแล้วก็อารมณ์เดียวกันกับแบบนั้น ไปเลย เย่ ใบพัดขนาดยักษ์ อืม ขยะที่ทำลายขยะหรือเปล่า น่าจะใช่ ว่าแต่เราจะเข้าไป Unitology ทำเขืออะไร อีเดียนามึง ให้กูไปที่ไหนเนี่ย ทำไมมืดจัง โอเค ไม่น่าจะมีอะไรหรอกไป อือหือ ไม่น่าจะมีอะไร ไม่น่าจะมีอะไร โอ้โห สโตพังเซ็ง โอเค ผมมี power node อือ แม่งของเต็มอีกแล้ว อะไรไม่สำคัญเนี่ย แม่งสำคัญหมดเลยอะ แต่พยาบาลสำคัญกว่านะครับ <laughs> หืม เสียบเสียบตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ แม่ถ้าเปิดลิฟต์เข้ามาแล้วมีตัวส้นตีนอะไรยืนอยู่ในลิฟต์จะทำยังไงเนี่ย <coughs> Power Cell ยุทธคีนิซีดโอเคกู ช่ำชองละ ขอบอก <laughs> เล่นโอเคนะครับแต่ผมไม่รู้ทางเฉยๆ Object complete โอเคอ้าว เป่าปูดเดียวอยู่นะครับผมเจอปืนพัดลมเป็นไงล่ะ เดี๋ยวไอ้นั่นก็ลุกขึ้นมานะครับผมว่า เรียบร้อยมอบ <laughs> อ้าวอีกแล้ว เรียบร้อยมอบไปอีกตามเคย ปืนนี้ก็ใช้ดีเป็นอันดับสองรองจากพลาสมาคัตเตอร์นะครับถ้าเรา ยิงไปแล้วแล้วก็กด spacebar นะครับมันก็จะมีไฟฟ้าออกมา ผมได้ข่าวว่าถ้าอัพเกรดครบสุดๆมันจะเป็นระเบิดได้ด้วยนะครับ แม่งแจ่มแมวเลย ถ้าเป็นภาคสามเราก็ต้องติดโมดูลนะครับเขาเรียกว่า expansion module ติดไว้ใต้ปืน เออมึงไม่อยากตายก็ไม่รู้ว่า
You're not Nicole.
เออมึงไม่ใช่นิโคนิ โคตายหาไปแล้วโว้ย
Nicole's dead. You're not really here.
มึงไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก อืมโอเคนะครับ อีภาพหลอนนิโคนี่ก็ตามมาหลอกหลอนเราเหลือเกิน เสียง ไม่ได้ครับพันหนึ่งก็ต้องเก็บ <laughs> ซึ่ง โอเคมันให้ไปทางนู้นแต่ผมไปทางนี้ <laughs> ไม่ใช่อะไรมาเก็บของนะครับแต่ก็ไม่เก็บเพราะว่าของเต็ม ก็ไปเถอะงั้นนะ โอ้โอ
Dana, Tiedemann soldiers have found me.
อืม ทหารของไทยแมนเห็นเราแล้วนะ
They're tracking me to some sort of gunship.
You're almost here.
ครับผมทำ ไง
Hurry!
อีเดน่าก็ให้กูรีบอย่างเดียวเลยอือฮือ อือฮือ ปิวไหมล่ะมึง นี่โหหัวน่ารักมากเอาไป โอเคของแม่งเด้งมาหาเราเลย reload ได้เรื่อยๆนะครับเกมนี้ ไม่เหมือนภาคสาม ภาคสาม reload ปุ๊บ ลูกปืนมันจะหายไปทั้งแม็กเลยนะ แล้วก็ภาคสามปืนจะใช้ลูกร่วมกันนะครับ เรียกว่า Energy โอเค เจอ save แล้ว ก็โอเคครับ ก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่เย่เย่ฮ่าฮ่าฮ่า